สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการสมัครเพื่อขอใบ Certificate อิเล็กทรอนิกส์จากเว็บ Autodesk นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บ education dot autodesk dot com ตามลิงก์นี้เลยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นของทางผู้สอนนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นของผู้เรียนนะครับ ให้เลือกทางด้านขวานะครับ แล้วก็เลือก Login as student เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใครที่มี Account อยู่แล้วนะครับ สามารถทำการล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มี Account นะครับ ให้ทำการกด Create Account ส่วนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับ ให้ทำการใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แนะนำว่าให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เช็คดูให้ดีๆนะครับ เนื่องจากว่าเราจะไม่สามารถแก้ไขภายหลังได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการใส่อีเมลนะครับ ในช่องอีเมลแล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ให้เราทำการใส่อีเมลสำรองลงไปนะครับ ทำการใส่ password แล้วก็ทำการ confirm password นะครับ โดย password ที่ใช้นะครับ ควรมีสัญลักษณ์นะครับ ตัวอักษร ตัวเลขนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืม password ตัวนี้นะครับ เนื่องจากต้องใช้ในการล็อกอินทุกครั้งนะครับ ทำการเลือกประเทศและภาษานะครับ ทำการกด next เพื่อไปในขั้นตอนถัดไปเลยครับ ทำการกดปุ่ม register และกดโอเคนะครับ ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นการขออนุญาตข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการส่งแบบสอบถาม แล้วก็ใบเซอร์กลับมาทางเราทางอีเมลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดต้องการนะครับ ให้เลือก I want ในบรรทัดบนนะครับ หากท่านใดไม่ต้องการก็ให้เลือกในบรรทัดล่างได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถเข้ามาดูใบเซอร์ในเว็บ Education ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มโอเคนะครับ หน้าเว็บจะกลับมาในส่วนของ Dashboard Student นะครับ ในกรณีที่เราเรียนจบคอร์สแล้วนะครับ ทางผู้สอนจะให้เลขคอร์สมานะครับ ให้ทำการกด Search Course ทางด้านซ้ายนะครับ หากต้องการปรับเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เลือกภาษาทางด้านบนได้นะครับ หากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ การ search course จะเปลี่ยนเป็นคำว่าค้นหาหลักสูตรนะครับ ให้เราทำการเลือกค้นหาหลักสูตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการใส่ ไอ ดี หลักสูตร ซึ่ง ไอ ดี นี้จะได้มาตอนที่เราเรียนจบหลักสูตรแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการทดสอบจากทางผู้สอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่เลขที่ปรากฏอยู่ตอนนี้นะครับ ทำการใส่ ไอ ดี และกด Search นะครับ เว็บจะทำการสรุปข้อมูลนะครับ ว่าสอนโดยใครนะครับ เรียนวันที่เท่าไหร่นะครับ ให้เช็คความถูกต้องแล้วก็กด Enroll this course ได้เลยนะครับ ทำการ confirm โดยการกด Yes และกดโอเคครับ หน้าเว็บจะกลับมาที่หัวข้อหลักสูตรของฉันนะครับ ซึ่งทางด้านขวาเนี่ยจะเขียนว่า not complete นะครับ ซึ่งแสดงว่ายังไม่เสร็จกระบวนการนะครับ ให้เรากดลงไปที่คำว่า not complete นะครับ เพื่อทำแบบสำรวจให้เสร็จก่อนนะครับ แบบสำรวจจะเป็นการสอบถามความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นต่างๆเพิ่มเติมนะครับ เมื่อทำแบบสำรวจเสร็จแล้วนะครับ ให้กดโอเคนะครับ ทางด้านขวานะครับจะขึ้นคำว่า complete นะครับ แสดงว่าเราทำครบทุกขั้นตอนแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับการรับใบเซอร์นะครับ ให้กลับไปดูในส่วนของ dashboard นะครับ ในหน้านี้จะแสดงหลักสูตรที่เราลงเรียนแล้ว แล้วก็หลักสูตรที่เราเรียนจบแล้วนะครับ หากทางผู้สอนนะครับ ได้ทำการอนุมัติใบเซอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ในช่องหลักสูตรที่ศึกษาจบแล้วเนี่ยจะมีหมายเลขขึ้นมาแบบนี้นะครับ หากทางผู้สอนยังไม่ได้อนุมัตินะครับ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ โดยทั่วไปจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราสามารถทำการโหลดใบ cert ได้นะครับ ทางด้านขวานะครับ โดยการกดที่โหลดใบ cert ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองกด Open ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของใบ cert นะครับ หากต้องการเซฟใบ cert พี ดี เอฟ ของเราเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ให้กดปุ่มเซฟทางด้านบนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการขอใบ cert อิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับผู้ที่เรียนคอร์ส Autodesk จากทาง DETI นะครับ หากสนใจในคอร์สอื่นๆนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หลังวิดีโอนี้นะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทาง DETI ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ